สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC สุขุสุขคนนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้สิมืดแล้วค่ะพี่น้อง ตะเวนตกดินแล้วค่ะ กสิพาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่โดมคือเก่านะคะ นี่พี่น้องรถแห่เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ จะไลฟ์สดกลุ่มปิดพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องคะบัตรราคา 69 บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องไม่ถึง100นะคะ 69 บาทเท่านั้นค่ะ พี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ากลุ่มหรือยังเนาะพี่น้องเฮ้านี่ ค่ะ เตรียมแล้วนะคะ พี่น้อง ก็สิมีจอ LED มีเอียงประดับอีกหลายอย่างนะคะ เฮ็ดให้มันคุ้มเงิน69 บาทพี่น้องพุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะ อย่างน้อทางนี่ โกเตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ก็เฮ็ดดีเถอะวะ โกพี่น้องโกเตะบอลเพิ่นนะคะ ออกกำลังกายยามมื้อแลงนะคะพี่น้อง สองโกสองโก
สนามสาวน้อย อิมแพคอารีนาเมืองบ้านแพง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แอดมิน
ครับ แอดมินกำลังเคลียร์สนาม ฟุตซอลฟุตซอล
กวดขี้หินบ่
ไม่ให้ขี้หินเวลาล้มไปแล้วมันจะได้ไม่เป็นแผล
<laughs> เพราะว่ามีแผลแล้วใช่ไหม
มีแผลแล้ว วันนี้เราจะไม่ให้มันมีแผลตื่ม นี่ครับผลงานเมื่อคืนนี่ครับ บุกกันแหลกเลยครับเห็นบ่เตะกัน ปูนสนั่นหวั่นไหวเลยปูนแตกเลยเห็นบ่พี่น้อง
ไงกลุ่ม
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องเขามาชมในช่องไลฟ์สดของน้องจินก็ได้ หรือพระเอกต้นก็ได้ ทั้งสองช่องเลยก็ได้ไลฟ์สด แต่ว่ามันสีปะทะกับแมวล่าบ่บุแมวล่าเพิ่นเริ่มกี่โมงเพิ่นนัดยัง
นะประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
โอเค เดี๋ยว ทีมงาน นักกีฬาจะ เฝ้าเด่นก่อน
<laughs> จักน้อยก็เริ่มแล้วจักน้อยก็เริ่มแล้วพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เตรียมพร้อมแล้ว ออกกำลังกายนะคะ โอ้ฉากได้น้อยนึงแล้วค่ะพี่น้องฉากน้อยนึงแล้วนะคะ อีพอแล้วเฮ็ดอีหยังอีกบุพี่น้อง สวัสดีค่ะ คือห่อหน้าห่อตาแท้ตอนนี้
ฮ้อน ย่านดำ
โอ้ย บ่มีแดดแล้ว นักกีฬาเตรียมพร้อมบ่นี่
เฮ้ย บ่นี่บ่
บ่จ้ะ อยู่เทิงห้อง
เอาเพื่อนเรียนโตแท้เนาะ
แล้วอันติดอันแนวอันใส่กล้องอยู่ ติดแนววางโทรศัพท์ พาพี่น้องชมบรรยากาศโดมจักหน่อยนะคะ พี่น้อง ฉาก เห็นหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ พาพี่น้องย่างไปครัวจักหน่อยก่อนค่ะ อาจารย์นักดนตรีทำอะไรกินกันเนาะ
เอาไปเพื่อน เอาเนี่ย เอา
บอสสวัสดีค่ะ
นางเอกจิน มื้อแลงแมวล่า
ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดอีหยังกินน้อจ้ะ
เมนูกะทันหัน
คือ
ผัดกะเพรา
<laughs> เมนูกะทันหัน
ค่ะ ผัดกะเพราให้แมวล่า
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
ได้รับคำสั่งค่ำไปหน่อย
เพิ่งได้รับคำสั่งนี่บ่
วาง 17:20 นี่
บุ้ย ผัดกะเพราหมูจากแม่นุ้ยนะคะพี่น้อง
หมูบ่ได้กินดอกช่วงนี้
เอาบ่
หมูแพง
ผัดกะเพราไก่บ่จ๊ะ
โรคเก่า
โอ้ เอากะเพราหยังกะกินคือเก่าหั่นตัว <laughs> อ้าว อ้าว อีแม่หุงข้าวแล้วบ่จ๊ะ
กำลังเสียบหม้อข้าวอยู่
เครื่องปรุงนะคะ อีแม่เสียบหม้อข้าวแล้ว หุงข้าวนะคะพี่น้อง โอ้ หัวก็หุงแต่นี่ หุงข้าวกับผัดกะเพรานะคะ
นางเอกกินข้าวครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ กินข้าวกับหยังนี่
ข้าวตำบักหุ่ง
เอ๊ะ ตำบักหุ่งกับหยังนี่พี่น้อง ตำบักหุ่งกับลวกอันเชียงใน
ลวกไส้ ลวกตับ ลวกปอด
เฮ้ย <laughs> ก็เป็นสมินสมิน
ลวกไส้ ลวกตับ ลวกใน เครื่องใน
ข้าวหยังจ้านี่
อันนี้ข้าว
เฮ้ย
จักว่าจะคาบใดเที่ยวกินว่าซั่นอยู่ จัก โอ้ย ว่าเที่ยวกินเบิดมื้อ
กินเบิดมื้อ จักว่าเช้า จักว่าเว็น จักว่าแลง กินได้อยู่เบิดมื้อเบิดค่ำ
แต่ว่ามีตำบักหุ่ง โอ้ย มีบักหุ่งให้
อยากยามใดก็ตำกิน
ครับ
จักข้าวหยังบ่รู้
จักข้าวหยังก็บ่รู้ 24 ชั่วโมง สมกับมาอยู่ครัวคักอยู่ดอก
กินโลดค่ะ กินจั่งใดก็บ่อ้วนนั่น กินโลด
อาจารย์ทินอยู่นี่ที่ไหนครับ ก็ยังไปเสียอีกอะ เราอยู่ทั้งรถบัส
อันนี้หนึ่งมันพี่น้อง
มาแข้งมันละ หอมไง
หนึ่งมันผู้ใดน้อค่ะนี่
เอาแม่ เอาแม่ของ นี่แหละครับ หนึ่งมันได้แล้ว
กินก่อนพี่น้อง อยาก มันเหลียง พี่น้อง สองอันนะคะ
ก็เป็นหน่อยแท้
เอาซ้ำนี่ละ
แมวล่านะครับ
ค่ะ
เที่ยงไว้หลายๆ เด้อ เพราะว่าขายอย่างว่าเพิ่นสิขายบัตร มื้ออื่นมีทีมเด็กมีทีมงานมาเลยบ่ ของเขามื้ออื่นมาครบทุกคนบ่
บ่จ้ะ มาเป็นบางส่วน ผู้ใดว่างก็มา ผู้บ่ว่างก็บ่เป็นหยัง มาแจมเพิ่นซื่อๆ ค่ะ อาจารย์กะเบิดทีมคือเก่าบ่ค่ะ รถแห่ นี่แหละค่ะพี่น้อง อย่าพลาดเด้อ มื้ออื่นนะคะ บัตร 69 บาทค่ะ ทีมอาจารย์นั้นนักดนตรีเหมือนเล่นเหมือน อันเล่นคือยังอยู่วงใหญ่อะค่ะพี่น้อง เล่นคือยังงานเจ้าภาพค่ะพี่น้อง เต็มที่เลยนะคะ บัตร 69 บาทนะคะพี่น้องค่ะ ซื้อแล้วเข้าไปรอในกลุ่มได้เลยเด้อค่ะ นี่ตะเว็นตกดินแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีนะคะ เงียบเหงาค่ะ <laughs> บ่มีงานก็สิเงียบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยามมีงานจั่งค่อยสิม่วนกุ๊บนะคะ ย่างอ้อมเวทีแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าหันย่างอ้อมไปทางทุ่งนา บัดนี้มาทางห้องแถวแล้วค่ะ อ้อมแล้วค่ะพี่น้อง โอ้
เพิ่นหลังจากเขาเตะฟุตบอลแล้วนี่ล่ะ บ่ เขาส่งเองก่อน
อุ้ย เตรียมพร้อมขอบสนาม
เดี๋ยวจะได้เตะบอลจะออกกำลังกายเป็นชั่วโมง โอ้ แผนกเตรียมไฟไหม
โอ้ ทีนี้ถ้าไปลำยังบ่ซ้ำเนาะไฟ
อย่า
นี่นะ
ถ้าไปลำยังบ่ซ้ำ
โอ้ย
ตั้งมุมนี้มาดิ รอดิ
มื้อนี้ก็สิเกาะขอบสนามนี่ล่ะมื้อนี้
แจ้งเห็นว่าสนามฟุตบอลมื้อนี้พี่น้อง
เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกับน้องจินคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องคะ มื้อแลงพ้อกันในรายการแมวล่านะคะ อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเหมือนเดิมนะคะ เลยสิให้กำลังแรงใจก็ได้นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ